เดี๋ยวเรามาล้าง เมล็ดทานตะวันกันก่อนนะคะ อันนี้เราจะล้างประมาณสามรอบด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าเมล็ดพันธุ์ทานตะวันที่ดีอ่ะจะต้องลอยน้ำ ขยี้เลยเนาะ บางทีมันอาจจะมีแบบสิ่งสกปรก เชื้อราเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ เพราะเขาแพ็คในถุงมากว่าเราจะไปซื้อมา มาเพาะนะ จริงๆต้องมีตะแกรงเนาะ <laughs> อันนี้คือรีบแช่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราจะ ทำการปลูกนะคะ <coughs> จะแช่เมล็ดทานตะวันกับน้ำไว้ในประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เย็นนี้น่าจะปลูกทัน ไม่ปลูกไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราเอาลงมาล้างแล้วเราก็จะแช่น้ำตะวันครบ น้ำที่สามแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาสะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาใส่ในอุปกรณ์ที่เรา จะแช่เขานะคะ คือเราจะแช่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ธรรมชาติเขาจะลอยน้ำอ่ะเนาะ อืม ตรงอยู่ในถุงผ้าค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยมาแช่น้ำอีกทีนึง จริงๆมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์เรา ไม่มี จริงๆเราใช้กระจาดที่มันเป็นถี่ๆอะค่ะ สมมติว่าเม็ดทานตะวันอยู่ตรงนี้เนาะ ใช้กระจาดแบบถี่ๆอะกดลงไปนะคะ กดลงไปให้เม็ดเขาจม ในน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ของหนักทับก็ได้ แต่ว่าเออ เราใช้เท่าที่อุปกรณ์เรามีก่อนแล้วกันนะคะ ตะกร้ามีแต่ตะกร้ามันใหญ่กว่าถาดนะคะ มันกดลงไม่ได้ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเนาะ เนี่ยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแช่ไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเรามา ปลูกเมล็ดทานตะวันกันดีกว่าค่ะ อ่าไปค่ะ ไปเตรียมถาดแล้วก็เตรียมดิน รอปลูกกันดีกว่า
ค่ะตอนนี้อยู่ร้านต้นไม้นะคะ วันนี้มาดูถาดปลูก อ่าต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ซึ่งที่บ้านก็แช่เมล็ดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่า น่าจะได้เตรียมอีกหลายอย่างอยู่ นอกจากเตรียมอันนี้แล้วก็จะเตรียมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้ดินปลูก หรือว่าจะใช้แบบขุยมะพร้าวดี น่าจะเป็นขุยมะพร้าวนะคะหมายถึงพี่เขาแนะนำนะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ
มันยังเหลือ
หลายเด้อเดี๋ยวเอาไปผัด
เออ นั่นแหละ ถ้างั้นก็ไปสัก ไม่รู้ลองลองดูก่อนนี่
เออ
แต่ขายได้พี่ว่าขายดีนะ มันได้กำไรดีดิ
อืม
ยี่สิบบาทเขาจะมาขายเขากินอ่ะพี่ว่ายังคิดยิบนะอยากทำขายเหมือนกันไหมไอ้นี่มันเข้าหูมันได้เยอะมากอ่ะถุงนึงมันได้กำไรดีมากเลยอ่ะ
อ่า ค่ะ น่าจะประมาณสี่สิบถาดได้อ่ะแค่ถุงนั้นนะ <laughs> ทำไมตากล้องทำตาโต <laughs> ทำไม ขี้เกียจเก็บเหรอ ให้มันขึ้นก่อนเถอะ แต่ขึ้นแน่นอนเชื่อว่าขึ้นแน่นอน เมล็ดพันธุ์เราดี ไหนอ่ะ
ไปที่สองไปแล้ว
เมื่อกี้นะถืออันไหนไปอันนี้นะ
ใช่
ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวเดี๋ยวเอาไปลองก้นเวลาเราจะปลูกเมล็ดทานตะวัน มันจะถอนง่ายดูแลง่ายด้วย
นะจ๊ะ
จ้ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ใส่ท้ายรถเลย แค่น้ำถ้าไม่ปลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะหนูเป็นเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีนะคะ
โตแล้วอ่ะเรามาตอนนั้นน่ะ
เล็กมาก
หางเขาสวยมากเลยนะ
มันทานอะไรเนี่ยผสมมันบอก
เหมือนเหมือนกระรอกเลย
มันมาเอง
เปอร์เซียผสมได้ไง ตลกนะเวลา
ทำไมตัวอ่อนปกเปียกขนาดนี้อ่ะ
ดูสิ
ออนออน
อ้อนเหรอขี้อ้อนเหรออ้อนเหรออ้อนเหรอ
เออพี่ออน
จุบเลย
พี่ออนชอบดูนี่นะ เอาไปเล่นกับแซนซี่
โอ้ยตีกันตาย
ตัวอ่อนไปไหม ดู อะไรอ่ะ
อันนี้
วัด
พี่ออนน่ะมันนี่
วัด
ชื่อเฮงเฮง
ฮะเฮงเฮงแห้งๆอ่ะเออชื่อดีจังเลย
ชื่อเฮงเฮง เขาเป็นเจ้าของร้านนะ
มาอีกตัวหนึ่งก็รวยๆตัวนี้ชื่อเฮงเฮง ต่อมาก็ชื่อรวยๆ อีกตัวหนึ่งก็ชื่อร่ำรวย เหม็นปากก็หาวแล้วนะ
ป๊อกกี้แถมขวดนะคะ อันนี้คือป๊อกกี้ อันนี้คือขวด
ทำเองก็ได้ไหม
อันละยี่สิบบาท
ไม่แต่ว่าหวยเนี่ยเนี่ย
เขาฉลาดมากเลย เขาเอาฝาขวดน้ำแล้วก็มาต่อจุก แล้วก็กลายเป็นป๊อกกี้
อืม
เจริญ
ก็บีบจุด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 
จ่ายเงินสิจ๊ะ
เออ
ใช่ มันจะทำง่ายไหม ถ้าเทียบกับอันนี้ล่ะ
กล่องเหมือนไปเวลาไปกินข้าวอยู่ละกองเลย
ห่อไปโรงเรียนไง
ไม่เอาหรอก
ฮะนักเรียนแหละยิ่งต้องดูแลตัวเองต้อง
ไม่เอา
save อืม เนี่ยคือจริงๆเนี่ยถืออย่างเงี้ยไปแล้วมีชามีจานมีเขาเรียกอะไรมีกล่องกับช้อนเป็นของตัวเองกระบอกน้ำเป็นของตัวเองเวลาไปกินที่โรงเรียน พวกจานกับอะไรจานกับช้อนอ่ะเขาก็ไปล้างเราไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่าเพราะเราติดของเราไปก็คือแบบไปกินข้าวเที่ยงก็ยื่นให้เขาเลยว่าใส่นี่นะคะ แล้วเราก็ล้างเองเก็บกลับเอง
อันนี้
รับมีด อันนี้ไม่มีไม่มีกล่องฝาเลย อืมถือไปอย่างนี้มันน่ากลั
ดูดิเขาจะถือไม่เย ไปทำอะไรไม่รู้อะ
ตัดไอ้นี่ฮะ ตัดต้นอ่อนผักบุ้งกับนี่ไง ไปน่ากลัวน่ะ ไปก็น่ากลัวไปหวาดเสียวแต่ว่ามัน
เดี๋ยวเราจะไปดูผ้าขนหนู ผ้าขนหนูเวลาเราปลูกเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าเราแช่เมล็ดทานตะวัน นิ่มได้แปดชั่วโมงแล้วเราจะต้องเอามาห่อด้วย ผ้าขนหนูทิ้งไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้เช้าเราถึงจะปลูกได้นะคะเดี๋ยวเราไปซื้อผ้าขนหนูกันจ่ายตังค์ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ตำบักหุ่ง บอเราเอาไปกินกับลูกชิ้นนี่แหละ
เหมือนเขาจะเหมาหมดเลยอะดูดิ
ได้เหรอ ได้ไหมตะกร้า
ตะกร้าใหญ่กว่า
ไม่ได้ตะกร้าใหญ่กว่าพี่ว่าพักเอาดีกว่านั่นเผื่อนั่นเพราะเอถั่วงอก
ดูดิ
ประโยชน์สองเด้งเลย
กระต่ายมาเหมาเหรอเนี่ย
เราแช่เมล็ดทานตะวันไปแปดชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา บ่มไว้ค่ะ เป็นไง เห็นไหม <laughs> โหแบบว่า เมล็ดแบบอ่อน เขาบอกว่าหลังจากแช่อันนี้เสร็จครบ หกถึงแปดชั่วโมงแล้ว น้ำกับเมล็ดทานตะวันไม่มีกลิ่นก็ดีแล้วเขาบอก ตอนนี้โอเคค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการบ่ม บ่มไว้ทั้งคืนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาปลูกกันต่อค่ะ เราแบ่งมาบ่มอีกถาดหนึ่งมันหลายโพด เราจะทำการปิด
เราจะมีไอ้นี่ปิด ไม่ให้อากาศเข้า
โอเค เราจะทิ้ง บ่มไว้เลยนะคะ หนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาช่วยกันปลูกเมล็ดทานตะวันกันต่อค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูอันที่เรา บ่มไว้เมื่อคืนนะคะ มันจะขึ้นไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกัน แทนแทนแทน นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยขึ้นแล้ว เฮ้ย ประสบความสำเร็จ เราต้องหว่านวันนี้นะ ไม่หว่านวันนี้ไม่ได้นะ ถาดที่สองละคะ เป็นไงมั่ง เออ <coughs> เนี่ย เห็นขาวๆเนี่ย ไป เราไปทำการ หว่านเมล็ดทานตะวันกันดีกว่า อันนี้เราตัดแผ่นรองก้นกระจาดนะคะ เพราะว่า เมื่อวานเราไปซื้อ ถาดปลูกเมล็ดทานตะวันมันได้แค่ แปดอันใช่ไหม
ค่ะ
ได้แค่แปดอัน แล้วทีนี้ว่าแก้ปัญหาด้วยกัน ซื้อกระจาดมา แต่กระจาดมันจะยกยกให้ดูหน่อย กระจาดมันรูรูใหญ่ไป เนี่ยค่ะ กระจาดมันมันรูใหญ่เกิน แล้วทีนี้ว่าเวลาเราเอาเอาดินเอาอะไรลงอ่ะ มันไม่ได้ <laughs> ต้องมี
แผ่นรอง
ต้องมีแผ่นรอง ก็ใช้แผ่นอันนี้มามาตัดแบบ ใช้ชั่วคราวไปก่อน แต่มันจะใช้ประโยชน์ต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูก อ่า ถั่วงอกต่อ เอ๊ะแต่ถ้าใช้ ถ้าสมมติว่ากระจาดปลูกเมล็ดทานตะวันมา เราก็เอาอันนี้ออกได้เนาะ
ออกได้นี่ก็เก็บไว้
เออเอาไปเอาเก็บไว้ไปปลูกไอ้ ถั่วงอก แต่ว่าถ้ากระจาดปลูกเมล็ดทานตะวันมันมาแบบ ครบจำนวนตามที่เราอยากได้ เพราะเราสั่งร้านอยู่นะ ก็จะไม่ได้ใช้พวกนี้แหละ ค่ะ ตัดอันนี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมดิน ลง กระถางปลูกกันแล้วนะคะ เราวางกับพื้นแล้วมันต้องมีมดแน่ๆเลย เปลี่ยนใหม่นะคะ เมื่อกี้เราเอาวางแล้วมัน มันอยู่กับพื้นเลยแล้วมัน มันมีรังมดด้วยนะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวต้นอ่อนเราโดนมดรุมนะคะ ย้ายค่ะ ย้ายมาวางตรง ตรงนี้ต้องยกเก้าอี้ไม้ออก <laughs> นะคะ มันจะมีแบบ อย่างน้อยก็เป็นแบบ มีพื้นขึ้นมานิดนึงอ่ะ โดยที่ไม่วางกับดินเกินไปอ่ะ สองเส้นน่ะ
นิ้วหนึ่งบ่
สามเส้น สองถึงสามเส้น มันไม่หนามากนะพี่แอ้น่าจะขอบล่างนี่ไหม ที่มันเป็นขอบล่างนี่บอ เห็นไหมนั่น ประมาณนี้แหละพี่ว่านะนี่เหมือนมันจะเป็นรู ให้น้ำไหลออกอยู่นี่ เดี๋ยวเราเอา ขุยมะพร้าวลงนะคะ ความหนาประมาณสองสามเส้นเขาบอก
น้ำก็ยุบลงแล้ว
ฮะเออใช่ โดนน้ำก็หยุดคือรากมันคงไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะแม่
มันกากมันหล่นลงไหมนั่น ร่วง มันร่วงเหมือนกันนะนี่
มันยังน้อยอยู่นะ
นี่ขนาดตะแกรง ตะแกรงของนั่นทีเลยน่ะ
พี่กะลน
อืม
ไม่ได้เกี่ยเลย
หนาเกินไปหรือเปล่า ก็ไม่หนาเนาะจิกลงไป
แค่แมวของน้องเห็ดบาง
มีความรู้สึกเหมือนมัน ทำไมมันดูไอ้นี่จัง
ของเท่าบางไปปะ
ฮะ
ว่าของหนูนี่มันบางไปปะ หนูว่ามันพอดีเลยฉันนะ ในความรู้สึก
ไหนหมายถึงของนั่นเหรอ
อืม
ได้อยู่ดอกมั้ง
เพราะว่ารากมันจิ้มลงนิดเดียวเองเราก็ถอนแล้ว
แมน
อืม
เดี๋ยวเราจะมาโรย เมล็ดทานตะวันกันแล้วนะคะ ลองดู พ่อบ่ล่ะ <laughs> สิกลายเป็นเม็ดทานตะวันเท่าสิบ่พ่อได้บ่เนี่ย มันต้องถี่กว่านั้นไหมพี่เอใช่ไหม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมันไม่พอจริงๆเราเอาเท่าเท่าเท่าที่ได้แล้ววันนี้เราไปซื้อมาเพิ่ม เอามาอันอันนี้ไว้ มื้ออื่น ปลูกต่อนะ หนาเกินไปไหมหรือว่าพอแล้ว หรือว่าได้แล้ว
บางแหละมันจะเป็นมะยมมะแง้มนี่
ใช่ถ้าบางเกินก็ไม่ได้อีก ใช่ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูร่อนดินปิดเมล็ด เม็ดทานตะวันด้วยนะคะ อันนี้ห่างๆนะเนี่ย
ห่างอยู่ดิ
ห่าง บางมากเลย มันต้องถี่มากเลยนะ หมดแล้ว อันนี้เราได้ทั้งหมดกี่ถาด สักถาดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ประมาณห้าร้อยกรัมได้ห้าร้อยกรัมได้ประมาณสิบเก้ายี่สิบถาด ก็โอเคอยู่นะ
เอาให้มิดเด้อ
อ๋อ ถ้าเมล็ดทานตะวันห้าร้อยกรัมได้ประมาณ ยี่สิบถาด แต่ถ้าเป็นเม็ดผักบุ้งอ่ะห้าร้อยกรัมได้ประมาณสี่สิบถาด
นี่นะมันเม็ดน้อยเลย
อืมเม็ดผักบุ้งคือมันมันหว่านถี่มากไม่ได้ มันต้องมีพื้นที่ให้มันขึ้นด้วย
เอาร่อนจะร่อน
แป๊บนึงนะ
ลงสี
ลงสีเขาโอ้กล้ามขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามา ติดตามการเจริญเติบโตของเขานะคะ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ว่าเราจะเก็บต้นอ่อน ทานตะวันทานได้วันไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูทุกๆวันนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนของการปลูกเมล็ดทานตะวันของเราค่ะ เอ้าคือบ่ออก <laughs> เดี๋ยวเราจะ ฉีดน้ำนิดนึงนะคะพรมน้ำให้เขา เหตุผลที่เราใช้ป๊อกกี้นะคะ เขาบอกว่ามันจะได้แบบมีความชุ่มแบบทั่วถึง ถ้าเป็นแบบรดน้ำด้วยวิทย์ด้วยมือ หรือด้วยบัวรดน้ำน้ำมันแบบมันเม็ดใหญ่เกินไปนะคะ มันก็จะแบบ ไม่ค่อยเสมอกัน ตรงไหนที่มันลงเยอะมันก็เยอะมันจะชื้นเกินไปนะคะ แต่อันนี้เราควบคุมได้
เม็ดมันสิกระเด็นออก
อ่าเม็ดมันจะกระเด็นออกตรงที่ว่ามันมันอย่างนี้ออกมา จริงๆมันต้องเป็นป๊อกกี้อ่ะ เนี่ยเขาเอาเขาให้ฉีดแค่นี้นะ
นะ
แมน แต่อันนั้นมือมือต้องนิ่งจริงๆ เราจะมาคอยรดน้ำเขาทุกเช้าแล้วก็เย็น
มันนางไม่ค่อยถูกผิดเท่าไหร่
อันนี้เราจะซ้อนเขาไว้เพื่อไม่ให้เขาโดนไอ้นี่นะคะ เพื่อไม่ให้โดน แดดโดนอากาศ เดี๋ยวสามวันเราจะมา ยกกระจาดออกเรียงกันใหม่นะคะ
เอาเอาซ้อนทั้งหมดเลยพี่เอ พี่ต้องพี่กับพี่เอยกมานี่ก็ได้เอาซ้อนกันขึ้นนี่ก็ได้เอาไว้นี่แหละ บอเอาไว้ข้างล่างนี่แหละ
อีกสามวันเด้อพี่น้อง เขาสิมาเปิดให้ทุกคนเบิ่งกัน เดี๋ยววันนี้ จะพาทุกคนมา เปิดดูเมล็ดทานตะวันของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะเราเราปิดไว้คืนแรกนะคะ แทนแทนแทนนี่ ขึ้นแล้ว เป็นไงคะ เนี่ย <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยดีใจดีใจ เดี๋ยวเราต้องมารดน้ำเช้าเย็นให้กับเขานะคะ
เขาขาย ร้อยถุงละร้อยสาว เขารับประกันออก ทุกเม็ด
ค่ะวันนี้วันที่สี่แล้วนะคะเดี๋ยวพาทุกคนมาดูต้นอ่อนทานตะวันกันค่ะ แทนแทนแทน โอ้ย นี่เราปลูกครั้งแรกนะคะ ปลูกใส่ ตะกร้าธรรมดา เพราะว่าเราไปซื้อ อ่ากระจาดปลูกเมล็ดทานตะวันไม่พอนะคะที่ร้านมีขายแค่สิบอันแล้วก็ได้ตะกร้าอันนี้มานะคะปลูกได้เหมือนกัน อืม เป็นไงมั่งทุกคน มันน่าทึ่งมากเลย <laughs> แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะคะเราจะได้แบบ เก็บทานแล้ว เออเก็บขายได้ด้วย อันนี้ใช้ขุยมะพร้าวแทนการปลูกในดินนะคะ ปลูกได้เหมือนกัน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูต้นต้นทานตะวันกันนะคะ เราเราจะต้องเปิดให้เขามาโดนแสงแล้ว
นี่ ทุกคนเห็นไหมคะ เมื่อเช้าเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนี้นะ อันนี้คือแค่ช่วงบ่ายนะคะ ป่ะป่ะเดี๋ยวเราเอาไปเรียงพอเขาแบบถูกทับกันมาหลายวันแล้วสามวันวันที่สี่
แต่เอาไม่กวดกับกันไก่ไหมพอกัน
เหมือนกันเลย ยี่สิบถาดยี่สิบถาดเนาะได้บ่ ยี่สิบถาด
ห้าสิบอันนั้นเจ็ดสิบ
ใช่ ใช่ใช่ยี่สิบถาด มาเดี๋ยวเรามาเรียงกันดีกว่า เดี๋ยวจัดที่ให้เขานิดนึงนะคะ กวาดใบต้นโมกแป๊บนึงค่ะเราจะให้เขาอยู่ ตรงนี้แหละให้โดนแค่แสงแต่ว่าไม่ได้ให้โดนแดดขนาดนั้น ใบที่เขาขึ้นมาก็จะได้ ต้นขาวยอดเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไปเลยนั่น
ดูสิ ไม่ได้แน่เลย โอ้ย มันต้องเอาออกก่อนไหม อืมดึงออกนิดนึง มันติดที่ก้นมัน ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยพี่ผมอยากเห็นอะ
ฮะ
นี่คือยังใช่ปะ
ยังยังยัง ยังไม่ได้แต่ว่าเนี่ยพอเราเอาเอาซ้อนกันขึ้นน่ะแล้วมันมันหัวมันทิ่มขึ้นไป มันพยายามจะขึ้น
อ๋อนั่นพ้นดิน
เออเขาอยากพ้นดินไง
นั่นทำตัวพ้นดิน
ขาดไหมน่ะ มันก็มีบ้าง เออ ใช่ค่ะ
พุ่นพุ่นพุ่นกระถางมัน
นี่ยี่สิบกระจาดของเรา ที่เขามาโดนแสงแล้วนะคะ
เหนือคนเหนือ คนเหนือ
เดี๋ยวเรามาเก็บกันดีกว่า อีกสามสี่วันนะคะ ผ้าไม่พอ
ใส่เยอะนะเราอ่ะ
นี่เราเอาผ้าปิด ต้องบังแสงไว้ให้เขาก่อนนะคะ
นี่ หุย เม็ดทานตะวันเราเดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ <laughs> มีใครออเดอร์มาเชิญออเดอร์ได้เลยนะคะเพราะว่า อีกกี่วันอีกประมาณไม่เกิน สามสี่ วันเราแบบเก็บขายได้แล้วล็อตนี้เป็นการทดลองครั้งแรกของการเพาะเมล็ดทานตะวันนะคะยี่สิบถาด ยี่สิบถาดนะคะทุกคน ออเดอร์ค่ะออเดอร์มาเลยค่ะ <laughs> มามาเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนได้เห็นทั้งหมดแล้ว
อุ๊ย มันแทงขึ้นมาแบบ โอ้ยใบโมก ไม่ไม่ได้โดนหมายถึงแบบไม่ได้โดนแสงนะแต่หมายหมายถึงแบบ ความร้อนของ ของไอเนี่ยแสงแดดมันอบลงที่ผ้าไง
เขาเก็บออกเฮ็ดให้มันใบมันขยายไง
อืมเก็บออกเลยแต่ว่ามันก็หลุดออกเองเยอะมากเลยนะเนี่ย
อืม
เนี่ยบางบางตะกร้ามันก็หลุดออกเอง เปลือกมันอะ
ไม่ถ้าต้นไหนที่มันโตแข็งแรงกว่าเพื่อนมันก็จะหลุดเร็ว ในวันเวลาเท่ากัน
<laughs> ปลูกต้นอ่อนทานตะวันจ้ะ ล็อตที่สองแล้วนะคะ วันนี้มีคนมาช่วยปลูกค่ะ ใช่ใช่ลูกอันนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวพามาเปิดดู ต้นทานตะวัน เฮ้ย นี่
ซื้อกันเยอะๆนะคะต้นอ่อนทานตะวันสวนอ้อเองค่ะ ถุงละห้าสิบบาทนะคะ ช่วยกันมาอุดหนุนเยอะๆนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ พันเปอร์เซ็นต์
มีถุงให้มีถุงให้นี่ไง
มันใส่ได้แค่สองถุงเองทำไงดีอ่ะ เกินได้เกินไม่ได้ ชุดละสี่ค่ะ
ชุดแม่ค้าค่ะ
ให้เบอร์น้อง
ดังเลยเหรอ
แก้วเก็บหางให้หน่อย มาสองอันนี้สองของใครคะ